คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอท้องได้4 เดือน ถูกอดีตสามีตามมาตบตีถึงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ โดยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีลูกค้านั่งอยู่ภายในร้าน แล้วก็มีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในตลาดนิคมพัฒนาตำบลนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ ในหนึ่ง นามสมมุติหลานชายของอดีตรองนายก อบต.แห่งหนึ่งนะครับยืนอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวมีปากเสียงกับนางสาวชัชวาลอายุ 30 ปี ผู้เสียหายครับซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยตั้งท้องได้ 4 เดือน โดยสักพักหนึ่งก็มีการลงไม้ลงมือเนี่ยทำร้ายร่างกายนางสาวชัชวาลด้วยนะครับ นี่จังหวะนี้นะครับ มีการตบตี ทั้งที่อีกฝ่ายเนี่ยเธอท้องอยู่ 4 เดือนนะ แล้วก็มีลูกค้าที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยก็เข้ามาห้ามปรามนะครับ นี่สักพักหนึ่งในหนึ่งก็เดินออกไปนะครับ จากการสอบถามผู้เสียหายเนี่ยคุณชัชวาลเธอเล่าให้ฟังบอกว่า คนที่มาก่อเหตุเนี่ยเป็นสามีแต่ว่าตอนนี้เลิกกันไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นหลานชายของอดีตรองนายกอบต.แห่งหนึ่ง เธอบอกว่าเธอเนี่ยตั้งท้องกับผู้ชายคนนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหย่าร้างกันเนื่องจากว่าถูกอดีตสามีคนนี้เนี่ยทำร้ายร่างกายเป็นประจำเธอก็ทนไม่ไหวนะครับ ล่าสุดเนี่ยวันนี้เนี่ยมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนะ ในหนึ่งก็มากับเพื่อนขับรถตามมาแล้วก็เรียกให้เธอเนี่ยออกจากร้าน ให้เข้าไปนั่งในรถเพื่อที่จะพูดคุยเคลียร์ปัญหา แต่เธอไม่ยอมไปนั่งในรถครับก็เลยถูกในหนึ่งเนี่ยตบตีอย่างที่เห็นในคลิปนี้เอาเดี๋ยวลองฟังผู้เสียหายหน่อยครับ
ไหมกว่าผู้ชายคนนั้นจะมา
ก็ประมาณ20 นาทีค่ะ
พอหลังจากนั้นปุ๊บแล้วเขาเดินมาลงมากี่คน
ลงมาสองคนค่ะลงมาก็มาหาที่โต๊ะเลยค่ะ
นะ มาแล้ว
เขาพูดว่าให้ไปรถคันเดียวกับเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาช่างเลยไหมตอนนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จยัง
กำลังจะเสร็จค่ะยังไม่ทานยังไม่หมดค่ะ
แล้วพอเราบอกเขาไหมว่าไปหรือไม่ไป
ไม่ไปค่ะ ที่โดนทำก็คือไม่ไปไม่ไป
แล้วเขา อ๋อเราบอกทำร้ายตรงไหนบ้างครับ
มีตรงหน้าแล้วก็กระชากตรงแขนมีเขียวค่ะ แล้วก็มีเล็บหลุด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับก็บอกว่าเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีลูกค้าแล้วก็พนักงานในร้านเนี่ยพยายามที่จะห้ามปรามผู้ชายคนดังกล่าวนะครับแต่ว่าล่าสุดทางผู้เสียหายก็ได้มีการนำภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วกับทางตำรวจสภ.นิคมพัฒนาเพื่อดำเนินคดีกับอดีตสามีมือโหดรายนี้